สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในลูกาบทที่สิบห้านะครับข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำอุปมาเรื่องท่าทีของพี่ชายเมื่อ บุตรน้อยกลับใจ พระคัมภีร์ได้บันทึกเกี่ยวกับลูกที่หลงหายคุณพ่อที่ออกมาต้อนรับและขณะเดียวกันก็พูดถึงพี่น้องด้วยนะครับซึ่งกำลังพูดถึงชาวยิวเป็นพิเศษว่าชาวยิวเมื่อคนกลับใจเขารู้สึกยังไงเมื่อคนที่เป็นคนที่พระเจ้าอวยพรให้เป็นคนดีทั้งหลายเมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจคนเก็บภาษีก็ดีหญิงโสเภณีก็ดีที่กลับใจมาหาพระเยซูหรือแม้แต่คนต่างชาติที่มาหาพระองค์บุตรคนโตซึ่งเหมือนชาวยิวจะรู้สึกยังไงวันนี้เหมือนกันครับบุตรคนโตยังหมายถึงคริสตจักรของพระเจ้ายังหมายถึงคนที่ไม่ได้หลงหายไปไหนนะครับข้อยี่สิบห้าบอกว่าฝ่ายบุตรคนโตนั้นกำลังอยู่ที่ทุ่งนาเมื่อเขากลับมาใกล้ตึกแล้วก็ได้ยินเสียงมโหรีและเต้นรำเขาจึงเรียกบ่าวคนหนึ่งมาถามว่าเขาทำอะไรกันบ่าวจึงตอบว่าน้องของท่านกลับมาแล้วบิดาได้ฆ่าลูกวัวอ้วนพีเพราะเขาได้ลูกกลับมาโดยสวัสดิภาพฝ่ายพี่ชายโกรธไม่ยอมเข้าไปบิดาจึงออกมาชักชวนเขาสิ่งที่เราเห็นจากจุดนี้ เราเห็นสองอย่างด้วยกันว่าพี่ชายเนี่ยนะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่พ่อ ไม่ได้จัดงานเลี้ยงให้กับเขาแต่น้องชายทำชั่วมาแล้วจัดงานเลี้ยงให้กับเขาเขามีความรู้สึกแบบนั้นโดยเฉพาะยิ่งข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง ก็ได้พูดถึงท่าทีของเขาที่ได้ตัดพ้อต่อว่าพ่อหลายครั้งคริสตจักรของพระเจ้าเราเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของคนอื่นนะครับเพราะอะไรอันที่หนึ่งครับเพราะว่าเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางดังนั้นเองพี่ชายกำลังสอนบทเรียนเราว่าเราเองต้องเลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางครับในข้อ ยี่สิบเก้า ใช้คำว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าได้ปฏิบัติพ่อมากี่ปีข้าพเจ้าไม่ได้ละเมิดคำบัญชาลูกแกะสักตัวเดียวพ่อก็ไม่ให้ข้าพเจ้าจะจะเลี้ยงดูกับเพื่อนฝูงของข้าพเจ้าเขาบอกว่าตัวเองทำอะไรบ้างและรายงานว่าเขาเองควรจะได้รับสิ่งดีๆนั่นคือเขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเขาไม่สนใจความรู้สึกของพ่อที่พ่อดีใจขนาดไหนที่ลูกกลับมาเขาไม่สนใจน้องเขาไม่สนใจสายตาของคนในบ้านแม้แต่บ่าวยังบอกว่าน้องชายของท่านกลับมาแล้วแต่เขากลับไม่มีความรู้สึกว่านี่น้องกลับมา เขามีความรู้สึกว่ามาทำไม นะครับแทนที่จะรู้สึกดี วันนี้เหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องก็คือว่า อยากจะให้ความรู้สึกความเป็นพี่น้องเกิดขึ้นในคริสตจักรเมื่อคนหนึ่งกลับใจมาหาพระเจ้าเรามีความรู้สึกยินดีจริงๆที่เขากลับใจมาหาพระองค์นะครับอันที่สองก็คือเลือกมองในสิ่งที่ตัวเองมี เลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางขณะเดียวกันเลือกมองในสิ่งที่ตัวเองมีพ่อบอกกับลูกบอกว่ายังไงครับทั้งหมดที่ลูกมีอยู่นี้ที่พ่อมีอยู่นี้ก็เป็นของลูกใช่ไหมวันนี้เราได้รับสิ่งที่ดีๆจากพระเจ้าเยอะแยะเราไม่ควรจะไปน้อยอกน้อยใจหรือไม่สนใจคนอื่นเพราะสิ่งที่เราได้รับนั้นมันมากมายมหาศาล บิดาเตือนสติบุตรคนโตบอกให้รู้ว่าสิทธิของเขาคือสิ่งที่พ่อมีทุกอย่างคือของเขา สำหรับพี่ชายคนนี้ชีวิตของเขานั้นสนใจแต่แค่ตัวเองตลอดเวลาและไม่ได้มองในสิ่งที่มันมีเหลือเฟือ เขาไม่จำเป็นต้องอะไรอีกเขามีเยอะแยะ จะจัดเมื่อไหร่ก็ได้จะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เขากลับต้องการเพียงแค่งานนั้นเท่านั้นเอง โดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หลายครั้งที่คริสตจักรของพระเจ้า หลายคนไม่ได้รับความอบอุ่นจากคริสตจักร เพราะเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพราะเราเลือกมองในสิ่งที่เราไม่มี แต่แทนที่จะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เรามีนะครับ ดังนั้นเองขอให้เปลี่ยนท่าทีแบบนี้นะครับ และเราจะกลายเป็นพี่ชายที่แสนดี เมื่อน้องคนหนึ่งกลับใจมา เราจะโอบกอดเขาและช่วยเหลือเขา เหมือนกับที่คุณพ่อทำ อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดให้ข้าหลายเป็นพี่ชายที่แสนดี เมื่อน้องชายกลับใจ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และเลือกที่จะมองในสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้า พระพรมากมายที่เราได้รับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับน้องชาย พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจ้าโปรดดูแลด้วย เพื่อข้าหลายเอ็นดูรักคนที่สนใจเรื่องพระเจ้าและเชื่อใหม่ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เจ้าพรครับ